สวัสดีครับ มามาอัปเดตบ่อ ที่เราเลี้ยงปลาไว้นะครับ นี่ นะบ่อนี้ นะที่เราปล่อยพวกปลานิลปลายี่สก นะครับปลายี่สกปลาตะเพียน นะนี่บ่อนี้ ก่อนหน้านี้ มันมีฝนตกมานะครับ พอฝนตกมาปั๊บเนี่ยโอ้โหตรงนี้นะฮะ คันกลางบ่อที่มันกั้นบ่อใหญ่กับบ่อเล็กเนี่ย นะครับ มันท่วมเนี่ยมันท่วมท่วมตรงนี้ไปเลย นะนี่ท่วมตรงนี้ <laughs> ท่วมแล้วก็ปลาในบ่อนี้บ่อนี้เป็นปลาตัวเล็ก ปลานิลพวกปลานิลเนี่ยครับ มันก็ น่าจะข้ามไปบ่อนี้หมดเลย นะ เนี่ยบ่อใหญ่ ซึ่งบ่อนี้เป็นของ อ่าเป็นของน้อง <laughs> สบายไปเลยน้องสบายไปเลยนะครับ ส่วนบ่อนี้อ่าก็ยังหลงเหลืออยู่บ้างครับแต่มัน มันไปเยอะ <coughs> เนื่องจากว่าฝนตกแล้วมัน มันน้ำมันถึงกัน นะอันนี้ผมมาให้อาหารแล้วก็ลองดูว่าจะมีปลาหลงเหลืออยู่หรือเปล่า โอ้ตกหนัก สามสี่ วันติดกันนะครับ น้ำเยอะมาก นะ เนี่ย <coughs> เนี่ยอันนี้ผมลอง ดูว่าจะมี เดิมทีก่อนหน้านี้นะจากคลิปก่อนๆนะครับ เราให้ อาหารให้อ่าให้อาหารลองให้ลำดูนี่โอ้โหมาเต็มนะแต่ตอนนี้ อ๋อยังไม่เห็นมีวี่แววมาสักตัวเลย นะ อืม ไม่ไม่ได้คิดว่ามันจะตกเยอะแล้วถึงขนาดคันกลางตรงเนี้ยมันจะล้นนะครับ ถ้ารู้ว่าเอ้ยถ้า ก่อนหน้านี้ไม่เคยล้นนะก่อนหน้านี้ก็คือเลี้ยงมาก็ ไม่เคยล้น นะครับมีครั้งนี้เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยคงต้องถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยคงต้องหาผ้าเขียวเนี่ยกั้นบริเวณนี้ละ เพื่อไม่ให้มัน อ่าเกิดเหตุการณ์แบบเดิมอีกนะครับ เนี่ยเหวี่ยงไป อ่า อะไรนะลำลำเอาลำไปเนี่ยโยนไปตั้งนานแล้วยังไม่มีมานะ แต่ก็คงหลงเหลือแหละภาวนาว่าตัวใหญ่ๆนะตัวใหญ่ๆก็น่าจะ น่าจะอยู่นะเพราะเราจะลากแล้วก็จะไปใส่ที่บ่อนู้นนะ บ่อนู้นนะบ่อนู้นเป็นบ่อตกปลา นะ ผมก็จะกะว่าจะเลี้ยงจากตรงเนี้ย แล้วก็เอาไปใส่ที่บ่อตกปลา นะครับ ก็ เหวี่ยงไปตั้งนานนะฮะก็ยังไม่ ไม่มี ขึ้นมาเลย โอ้สงสัยจะต้องปล่อยใหม่แต่คงไม่เป็นไรนะนะครับ ก็เลี้ยงใหม่ได้ นะเดี๋ยวเราไปซื้อตัวเล็กๆมาลงใหม่ได้เพราะพวกนี้โตเร็ว นะขนาดเลี้ยงธรรมชาติมันก็ยังโตเร็วเลยนะครับ นะ เนี่ย นี่ปกตินี้นะมาเต็มเลยนะ ตรงเนี้ย แต่ตอนนี้เงียบเหงานะครับ เนี่ยเลย แหนบ่อนี้เยอะมากเดี๋ยวสักพักเนี่ยแหนน่าจะหมดนะบ่อเนี้ย เนี่ยแหนเยอะมากแต่ผมว่าหมดแน่เพราะว่าปลานิลมันชอบชอบมากนะครับกินพวกแหนพวกอะไรพวกนี้ นะ นะครับ <coughs> แต่บ่อเนี้ยเลี้ยงกุ้ง นะมีกุ้งมีปลา นะครับก็ผมดูแลอีกเหมือนกันนะเดี๋ยวเวลาที่มันมีถ้าเลี้ยงกุ้งเนี่ย เขาก็จะ ดักนะครับเป็นดักที่นี่เขาเรียกว่าดักไอ้โง่แหละ ดักดักเพื่อเอาไปขายนะครับก็ จะดัก ประมาณกุ้งได้ประมาณสักสองเดือนสองเดือนครึ่งนะครับสามเดือนพวกนี้ก็เริ่มดักได้แล้ว นะครับเนี่ยยิ่งมีปลาแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวแหนก็จะหมดนะเดี๋ยวผมอัปเดตบ่อนี้ให้ดูเรื่อยๆเหมือนกัน นะครับส่วนบ่อนี้เดี๋ยวไปหา อ่าขั้น ตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องลากลากปลาก่อนนะลากปลาเพื่อจะไป ลงอีกบ่อหนึ่งแล้วก็ค่อย อ่า ซื้อปลามาลงใหม่นะครับ โอเคครับ ก็ถ้ายังไงก็ติดตามช่องผมไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีอะไรที่ ใหม่ๆมาคุยกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง THUMMACHAT ด้วยนะครับสวัสดีครับ